ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณผลงานเพลงแนะนำมาเด้อ ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มีหยังเลย
ก็ประมาณนี้นะครับชุด 49,000 นะอันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับเดี๋ยว
เคย
จะไปส่งหรือว่ามีคลิปยังไงก็เดี๋ยวติดตามทาง YouTube แล้วก็หน้าเพจนะครับชุดนี้เป็นเบส15 นิ้ว 4 ใบนะครับกลาง 12 นิ้ว 4 ใบแหลม 4 ตัวนะครับแล้วก็ power ชุดนี้นะครับ 1,000 1,200นะครับ pre cross แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับแล้วก็พิเศษนะครับตู้นะครับโฟเมก้าเขียวนะครับขอบเหล็กทั้งตู้กลางตู้แหลมนะครับเดี๋ยวมาใส่ตะแกรงกันแล้วเดี๋ยวมาดูคลิปเต็มอันนี้ให้ดูเรียกน้ำจิ้มกันไปก่อนนะครับสำหรับเย็นนี้ค่ำนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอคลิปเต็มนะครับผม
แขนปลอดภัยสู่มันรับเจ้ากับอาย
ทุกอย่างเป็น Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตู้นะครับดอกนะครับดอกกลางดอกแหลมดอกเบสนะครับแล้วก็ ปลั๊กไฟนะครับ pre นะครับ power นะครับ Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดนะครับชุดนี้ไปท่าม่วงนะครับกาญจนบุรีนะครับอันนี้ลูกค้ามาจำมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับกว่าจะเสร็จเพราะตู้โฟเมก้านี่ทำยากมากๆนะครับใครเป็นช่างอยู่จะรู้นะครับ โฟเมก้าด้วยขอบเหล็กด้วยพ่นสีระเบิดด้วยนะครับดูงานนะครับสดๆประมาณนี้นะครับก็หูยกเหล็กนะครับเพจสตอมนะครับทั้งชุดนะครับก็ชุดนี้นะครับคร่าวๆประมาณ 49,000นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาแจ้งอีกทีนะครับเดี๋ยวจะติดตะแกรงแล้วก็ติดโลโก้สตอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามผลงานนะครับส่วนวันนี้นะครับประมาณนี้เรียกน้ำจิ้มกันนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมมาได้เลยนะครับกับชุดนี้ 49,000นะครับ rack compact นะครับเบส15 นิ้วนะครับกลาง 12 นิ้วนะครับเดี๋ยวมันต้องกลางเนี่ย คู่นี้ไว้ฝั่งนี้คู่นี้ไว้ฝั่งนี้นะครับแล้วแหลมมันจะชนกันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับแล้วก็เราทำลึกออกไปจะได้เสียง mid low นะครับ mid low ออกดีมากนะครับตัวนี้ปึ๊บปึ๊บโป๊ะโป๊ะเลยครับโฟเมก้านี่ก็เลือกได้นะครับเขียวแดงน้ำเงินนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับน้ำเงินก็จะประมาณนี้นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับผลงานเดี๋ยวฟังเพลงเบาๆสักครึ่งนาที
เห็นลูกให้บ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี พวกเขาทา เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา
ก๊อฟ
เมื่อสัวแท้ชาตินี้เกิดมา
ทำท่าใส่ตะแกรง เอาตะแกรงมาแปะเฉยๆอย่างละอันอันพอ
ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่
เบสด้วย
บักคำหา ที่คนสา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก
วางไป จะใส่ตะแกรงก็จะประมาณนี้นะครับ
ลูกมันสวงนักที่ลืมดูแล บักโตปัญหาคนเดิมสิเป็นคนดีแล้วนะแม่สิตั้งใจลบเหตุที่ก็ปากแผลสิบ่ให้แม่
บ้า ตู้เบส
เสียใจ
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวใส่ตะแกรงเดี๋ยวเราจะติดโลโก้ให้ด้วยนะครับติดโลโก้ Storm ให้ทุกตู้เลยนะครับก็ชุดนี้เครื่องเสียงระบบเสียง Storm Sound System นะครับตัวนี้ได้เสื้อแน่นอนนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่เพิ่งประกอบเสร็จนะครับกลางคืนเลยเดี๋ยวติดตามชมต่อไปรายละเอียดตอนสำเร็จแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับก็ชุดนี้นะครับ 49,000 บาทได้รายละเอียดตามนี้นะครับตู้กลางนะครับ300 วัตต์นะครับแหลมจรวดใหญ่ตู้เบส500 วัตต์นะฮะ ก็คือตู้เบสเนี่ยสามารถอัพได้อีกนะครับอัพดอกเป็นโครงหล่อได้นะครับไว้ใหญ่ๆได้แล้วก็อัพ power ขับเบสได้ก็น่าจะจบอยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทนะครับถ้าอัพนะครับพอเบสก็จะมันกว่านี้แต่นี้ลูกค้าต้องการเบสแค่500 วัตต์นะฮะเราก็จะตามงบลูกค้านะครับตู้ก็เป็นกระแทกข้างสวยๆแบบนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับก็ ประมาณนี้รับจัดเครื่องเสียงนะครับชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางชุดมหาโหดอะไรทั้งหลายมีทั้งหมดนะครับ cross mix EQ Power นะครับดอกลำโพงนะครับมีทุกอย่างนะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับชุดนี้ 49,000 บาทนะครับกดติดตามแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยสนใจนะครับหรือใครจะอยากได้ชุด 18 นะครับก็โทรมาคุยกันอันนี้เราจัดตามสูตรนะครับตู้นี้จะไปวางหลังตู้เบสก็จะพอดีเลยนะครับจะพอดีกันทั้งหมดนะครับก็ ประมาณนี้นะครับกับชุดนี้ 49,000 บาทดูสีระเบิดครับ นี่ครับสีระเบิดนะครับใส่โฟเมก้าสีนะครับโอ้โหสุดยอดโฟเมก้าข้อดีก็คือจะเช็ดง่ายนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็ลาเพียงเท่านี้คลิปสั้นๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตาม EP ที่จัดหน้าร้านนะครับจัดประกอบ rack เสร็จแล้วแล้วก็ประกอบตะแกรงใส่โลโก้เสร็จแล้วก็พรุ่งนี้มีการไปจัดส่งลูกค้าด้วยชุดนี้ไปท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับชุดนี้ 49,000 บาทลูกค้ามาหน้าร้านมัดจำมาแล้ว 30,000 บาทนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งก็รับอีก 19,000 นะครับความจริงก็คือ 30,000 ใช้ไปหมดแล้วล่ะครับ <laughs> เพราะว่าชุดนี้ต้นทุนยังไงก็เกิน 30,000 อยู่แล้วนะครับยังไงก็ 30,000 ก็ซื้อของบ้างอะไรบ้างไปหมดแล้วนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ power เรามีเป็นกระตักกระตักกระตุงกระตุงกระต่องกระแตงเลยนะครับ power Storm Sound System by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่างชุดนี้ช้านิดนึงเพราะลูกค้าเอาตามใจแต่ถ้ามาแล้วมีของเลยก็ได้กลับกันไปทุกเจ้านะครับส่วนวันนี้นะครับลาเพียงเท่านี้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับชุดนี้ 49,000 บาทนะครับ